สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้นะคะมาเรียนกับ KruFon เหมือนเดิมนะคะกับวิชาวิทยาศาสตร์ป .5 นะคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการละลาย solubility นะคะ คราวนี้ มานึกกันก่อนว่าทบทวนกันก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่บอกว่าการหลอมเหลวนะคะการหลอมเหลวที่ครูเคยบอกไปว่า เป็นสาร1ชนิดนะคะ ที่ทำไมคะเกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิแล้ว เกิดการหลอมเหลวเราจะไม่ได้เรียกว่าการละลาย นะคะ คราวนี้เรามาดูความหมายก่อนนะคะความหมายของการละลายคืออะไรนะคะ ความหมายของการละลายหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงของสารนะคะที่ผสมกันจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะตั้งแต่สารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปนะคะแต่ยังคงความเป็นสารตั้งต้นอยู่คือสารเดิมอยู่นะคะ สาร2ชนิดนะถ้าหลอมเหลวจะมีสารแค่1ชนิดแล้วเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะคะ แต่ถ้าเป็นการละลายจะมีสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป นะคะ ผสมกันนะคะ เรียกว่าการละลาย หลอมเหลวคือ1ชนิดสาร1ชนิดส่วนการละลายจะเรียกว่า2ชนิดนะคะ2ชนิดขึ้นไปนะคะมารวมกันผสมกันนะคะ อันนี้คือความหมายของการละลายนะคะแล้วกูก็ทบทวนในส่วนของเรื่อง การหลอมเหลวไปด้วยนะคะนักเรียนจะได้ไม่สับสนนะคะที่ครูบอกว่าการหลอมเหลวคืออะไรการละลายนะคะแล้วเรามาเรียนรอบนี้กันนะคะอ่ะไปต่อเลย คราวนี้ชนิดของสาร นะคะชนิดของสารที่เรียกว่าการละลายเนี่ยจะมีสารเนื้อเดียวกับสารเนื้อผสม นะคะ สารเนื้อเดียวหมายถึงสารบริสุทธิ์ก็คือสารตัวมันเองนั่นเลยคือสารตัวมัน เลยนะคะส่วนสารละลายหมายถึงสารที่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าการละลายก็คือสารละลายก็คือมีการ ละลายตั้งแต่สารแต่2ชนิดขึ้นไปนะคะจนเป็นเนื้อเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ มีความเป็นตัวของสารอยู่เหมือนเดิมนะคะ สารเนื้อผสม นะคะสารเนื้อผสมก็จะมีสารแขวนลอยถ้าสารแขวนลอยนึกถึงน้ำมันพืชกับน้ำมันจะแบ่งแยกกันเป็นชั้นนะคะ ส่วน สารคอลลอยด์มันจะเหมือนคล้ายๆเนื้อเดียวก็คือมันจะมีบางส่วนที่มัน สามารถละลายได้อีกบางส่วนคือมันไม่ได้ละลายนะคะอันนี้จะมองเห็นเป็นคอลลอยด์คือเหมือนจะเป็นเนื้อเดียวแต่ไม่ใช่นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนประกอบของการละลาย ส่วนประกอบของการละลายจะมีอยู่2อย่างนะคะ2ส่วน1ส่วนที่เรียกว่าตัวทำละลาย ตัวทำละลายชื่อมันบอกแล้วว่าทำให้อีกตัวหนึ่งละลายนั่นเองนะคะนี่เรียกว่าตัวทำละลายนะคะส่วน2ตัวละลายหรือตัวถูกละลายตัวละลายหมายความว่าตัวมันเองนั่นแหละที่ละลาย นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่าง อันนี้เกลือกับน้ำ เมื่อผสมรวมกันเนี่ยได้เป็นน้ำเกลือนะคะคราวนี้เกลือเนี่ยมีรสชาติเค็มเป็นของแข็ง นะคะ แล้ว น้ำไม่มีรสไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะเมื่อรวมกันแล้วก็จะได้เป็นน้ำเกลือ เห็นไหมคะคราวนี้มาดูกันว่า เกลือกับน้ำนะคะสองอย่างนี้อะไรที่เป็นตัวทำละลาย ตอบครูด้วยค่ะ ให้คิดไม่ต้องกลัวมันไม่มีนักเรียนยังไม่รู้เงี้ยนักเรียนครูก็ไม่ได้ว่านักเรียนผิดเนาะแต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ตอบหน่อยเร็ว บางคนตอบเกลือบางคนตอบน้ำอันนี้ก็ฟังครูนะคะ เกลือ นะคะเกลือเมื่อโดนกับน้ำ เกลือจะหายไปใช่ไหมคะ เกลือจะหายไปคราวนี้นั่นหมายความว่าน้ำเป็นตัวทำ ละลายทำให้เกลือเนี่ยมันละลายไป นะคะส่วนเกลือเป็นตัวละลายหมายถึงตัวมันเอง ละลายไปหายไปกับน้ำแต่จริงๆมันไม่ได้หายไปใช่ไหมคะรสชาติความเค็มของเกลือยังคงเดิมเมื่อละลายอยู่กับน้ำแล้วนะคะน้ำเป็นตัวทำละลายเมื่อละลายเสร็จแล้วมันก็ยังมีรสชาติเค็มเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนแปลงสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวนั่นเองนะคะเห็นไหมคะมีสาร2ชนิดเรียกว่าการละลาย นะคะแบบนี้เป็นต้นนะคะ วันนี้เราจะมีการทดลองกันนะคะทดลองเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะสารที่เราจะใช้วันนี้นะคะจะมีแป้งมันน้ำมันพืชน้ำตาลทรายแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะมาดูกันว่าพวกนี้จะเป็นสารที่ ละลายแล้วหรือเป็นตัวถูกละลายหรือเป็นตัวทำละลายก็แล้วแต่นะคะ มันจะเกิดอะไรขึ้น มาดูอันนี้เป็นคลิปการทดลองที่ครูทำขึ้นนะคะเพื่อให้นักเรียนดูนะคะ มาเริ่มกันเลย นะคะ อันนี้จะมี อุปกรณ์ทดลองมีน้ำด้วยนะคะที่เป็นจะบอกว่า เป็นจริงๆอ่ะน้ำตอนนี้ที่ใช้นะคะจะเป็น ตัว ทำละลายนะคะจะมาดูว่าสารเนี่ยนี่อันนี้เป็น แป้งมัน น้ำมันพืชน้ำตาลทรายแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะนี่คือสาร4ชนิดนะคะ อันนี้คือกระบอกตวง นะคะกระบอกตวง นะคะให้รู้จักก่อนอันนี้บีกเกอร์เนาะรู้จักกันแล้วอันนี้คือหลอดทดลองส่วนนี้จะเป็นช้อนตักสารนะคะช้อนตักสารอันนี้จะเป็น dropper นะคะหรือหลอดหยดนั่นเองนะคะ มาดูกัน อันนี้คือน้ำนะคะน้ำ เราก็จะเทน้ำใส่ในกระบอกตวงก่อนเพื่อให้ได้ความ การทดลองที่มันทำไมคะถูกต้องแม่นยำเราก็ต้องตวงสารกันทุกครั้งนะคะก็ดูเราจะตวงกันที่10มิลลิลิตรนะคะ10มิลลิลิตรถ้าเกินเราก็เทออกเห็นไหมคะ เราก็ต้องตั้งดูว่าโอเคมันขาดมันเกินยังไงเราก็ค่อยๆใส่อันนี้ครูอาจจะใส่เร็วไปหน่อยนะคะก็เลยต้องค่อยๆใส่ใหม่ เห็นไหมคะ แล้วก็เทนะคะใส่ทั้งหมด4หลอดเลยนะคะ4หลอดเลย นี่ เห็นไหมคะ มันจะมีช่วงที่ว่าน้ำมันจะเกิน10มิลลิลิตรใช่ไหมคะครูก็จะเทออกในกระบอกตวงนะคะโดยส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างถือว่าอันนี้จะเป็น ใช้ได้เลยนะคะ มันจะ อาจจะมีเกินบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็ดูเห็นไหมคะครูจะไม่ได้ถือกระบอกตวงไว้เลยครูจะตั้งทุกครั้งนะคะการถือกระบอกตวงนั่นหมายความว่าคุณอาจจะมีความผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อนจากการทดลองได้ นะคะ นี่ก็บอกที่4คราวนี้ต่อไปจะเป็นเรื่องของการใช้ ที่ตักสารนะคะที่ช้อนตักสารนะคะเบอร์2นะคะ เวลาการตักสารเห็นดูสังเกตครูนะคะการตักสารเห็นไหมคะ ครูจะใช้อันนึงนะคะตักส่วนอีกอันจะใช้ปาด เพื่อให้ได้สารที่ทำไมคะถูกต้องและแม่นยำ นะเห็นไหม ตักเสร็จแล้วก็ค่อยๆใส่ นะคะ สารเราจะได้ไม่หก คราวนี้ก็มาเขย่า การเขย่าหลอดทดลองจะใช้มืออีกข้างหนึ่งเห็นไหมคะแตะเบาๆนะคะคนเบาๆก่อน แบบนี้นะคะต่อไปถ้าเป็นของเหลวเราจะใช้หลอดหยดใช้ dropper นะคะ dropper ดูดขึ้นมาจะหยอดลงไปประมาณ10หยดนะคะ10หยด โดยประมาณนะคะ แล้วก็วางไว้ ต่อไปสารนี้จะเป็นของแข็งเราก็ต้องใช้ ช้อนนะคะช้อนตักสารเบอร์2เหมือนเดิมนะคะ ครูพยายามจะให้สารได้อยู่ในช้อนให้ได้มากที่สุดเพราะน้ำตาลทรายค่อนข้างจะไม่ค่อยอยู่ใน นี่เท่าไหร่นะคะ การทดลองเราต้องมีความละเอียดนิดนึงเนาะนี่ อันนี้คือ น้ำตาลทรายเห็นไหมคะเวลาครูใช้ หลอดทดลองการเขย่าครูไม่ได้ใช้แท่งแก้วคนนะลูกครูใช้ในส่วนของมือนะคะต่อไปเป็นของเหลวที่เรียกว่าแอลกอฮอล์10 หยดเหมือนกัน10 หยด10 หยด เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คราวนี้มาเรื่องของการเรียกว่าไงผสมสารเราก็จะแตะนะคะผสมสาร อันนี้จะเป็นแป้งนะคะเป็นแป้ง มันอันนี้จะเป็น น้ำมันนะคะน้ำมันเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆอีกทีแต่เดี๋ยวอันนี้คนสารให้ดูก่อน การคนสารเห็นไหมคะครูใช้มืออีกข้างนึงนะคะเขย่าส่วนอีกข้างนึงจะแตะเบาๆหรือแตะที่ฝ่ามือนะคะ เราจะไม่คนกันรุนแรงเดี๋ยวรอทดลองจะแตกเอานะคะอันนี้ดูไว้ นะคะ หลอดสุดท้ายนะคะอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแอลกอฮอล์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะเก็บก่อน เราจะได้เห็นชัดๆกันเลย เดี๋ยวขยับก่อนขยับ บังเฟรม ขยับ อันนี้โอเค คราวนี้เรามาดู ทีละสารนี้คือสารที่เรียกว่า แป้งมันแป้งมันดูแป้งมันนะคะแป้งมันขาวขุ่น ขาวขุ่น ส่วนนี้คือน้ำมันเห็นไหมคะน้ำมันเป็นยังไง ตึ๊ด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  อันนี้เป็นอะไร น้ำตาลทรายมีอะไรเหลือไหมไม่มี ส่วนนี้เป็นอะไรแอลกอฮอล์นะคะแอลกอฮอล์ มีอะไรเหลือไหมไม่มีนะคะ คราวนี้ เดี๋ยวมา ไปสไลด์ต่อไปกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ คราวนี้ครูจะถามว่าคำถามก่อน ให้นักเรียนนะคะเขียนลงไปเลยแป้งมัน1แป้งมัน เขียนแป้งมัน2น้ำมัน3น้ำตาลทราย4แอลกอฮอล์ เขียนเลยนะคะ1แป้งมัน2น้ำมัน3น้ำตาลทราย4แอลกอฮอล์ นะคะ ใครไม่ทันก็เดี๋ยวย้อนคลิปหยุดเอาแล้วกันเนาะเดี๋ยวครูไปเลยแล้วกันนะคะจะได้ไม่เสียเวลา ไปพักต่อไปเลยค่ะ คราวนี้ จะบอกว่า เดี๋ยวกลับก่อน เมื่อกี้ถามไปแล้วใช่ไหมคะว่าให้จดไป4อย่าง แล้วให้นักเรียนเขียนคำตอบว่า สารชนิดใดที่เป็นสารละลาย เนื้อเดียว มาเป็นสารละลายเนื้อเดียว มีอันไหนบ้างนะคะแค่นี้เองนะคะอันไหนที่เป็นเนื้อเดียวนะคะเขียนให้ครูเลยเขียนว่า แป้งมัน ก็เขียนลูกศรไปนะคะแล้วก็บอกว่าเนื้อเดียวหรือเนื้อผสมหรือเนื้ออะไรก็แล้วแต่มีเนื้อเดียวกับเนื้อผสมนะคะให้นักเรียนเขียน นะคะ เขียนเสร็จแล้วก็ยังพอบอกปุ๊บครูบอกปุ๊บก็หยุดสไลด์นี้ไว้ก่อนนะคะแล้วค่อยดูต่อดูคลิปต่อนะคะนักเรียนจะได้เขียนคำตอบได้ นะคะคราวนี้ไปเลยนะคะสำหรับ การพูดในคลิปเนาะไปเลยนะคะ เขียนทั้งหมด4ข้อนะเขียนให้ครบนะคะว่าอันไหนเป็นเนื้อเดียวไหนเป็นเนื้อผสมนะคะ มี4ตัวเองนะคะไม่ยากไม่ยาก มาดูนะคะ คราวนี้แป้งมัน เมื่อกี้เราเห็นแล้วเป็นสีขาวของแข็งใช่ไหมคะสีขาวของแข็งเป็นแป้งมันนะคะ เมื่อผสมกับน้ำผสมกับน้ำจะได้เป็นสี ขาวขุ่นนะคะเป็นขุ่นแล้วก็ขาวนั่นเองคือขาวขุ่นนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำบวกแป้งมัน ถ้าสังเกตดีๆถ้าเกิดที่บ้านนักเรียนมีเนาะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยแป้งมันผสมกับน้ำเนี่ย มันจะไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อันนี้จะเรียกว่าคอลลอย หมายความว่าไงคือมีบางส่วนที่ผสมกับน้ำพอวางไว้สักพักหนึ่งแล้วมันจะมีด้านบนเนี่ยมันทำไมคะด้านบน ของสารเนี่ยมันจะทำไมคะ ใสขึ้นแต่ด้านล่างเนี่ยจะมีความ เป็นขาวขุ่นค่อนข้างเยอะนะคะอันนี้มันเลยเรียกว่าคอลลอยหรือสารเนื้อผสม นะคะคำตอบของแป้งมันก็คือว่าเป็นสารเนื้อผสมนั่นเองนะคะ ใครถูกบ้างติ๊กถูกได้เลยนะคะต่อไป น้ำมันพืชกับน้ำนะคะ อันนี้เห็นไหมคะเห็นชั้นการแยกชั้นไหมคะ เมื่อตอนต้นสไลด์ครูบอกไปแล้วว่าถ้านึกถึงสารแขวนลอย นึกถึงอะไรน้ำมันใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ยค่ะสารแขวนลอยก็คือจะมีตัวหนึ่งลอยอยู่ด้านบนอีกตัวนึงจะอยู่ด้านล่างแบบเห็นชัดเจนแบบแยกชั้นเลยเห็นไหมคะแยกชั้นเลยไม่ได้ผสมรวมกันเลยอันนี้เรียกว่าสารแขวนลอยหรือสารเนื้อผสมนะคะนี่เรียกว่าเนื้อผสมเห็นไหมคะ อันนี้ไม่ยากครูรู้ว่าน้ำมันพืชนักเรียนทุกคนตอบถูกแน่นอนว่าเป็นสารเนื้อผสม นะคะ คำตอบตอบแล้วนะเฉลยแล้วติ๊กถูกได้เลย นะคะ อ้าวต่อไป อันนี้เป็นน้ำตาล น้ำตาลเป็นของหวานมีลักษณะเป็นของแข็งนะคะผสมกับน้ำแล้วได้เป็นน้ำเชื่อม นะคะนั่นหมายความว่า มันยังมีรสชาติหวานของน้ำตาลนะคะน้ำเชื่อมใช่ไหม เนี่ย มันได้รวมกันแล้วมันได้เป็นน้ำเชื่อมคราวนี้ มันเรียกว่าอะไร สารเนื้อเดียวหรือสารเนื้อผสม คำตอบคือสารเนื้อเดียวค่ะเพราะมันยังมีรสชาติความหวานของน้ำตาลนะคะแล้วก็ทำไมคะ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเลยนอกจากรูปร่างใช่ไหมคะเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวนั่นเองนะคะแล้วก็ไม่ได้มีส่วนที่เรียกว่า สารตกค้างหรือตัวที่ไม่ละลายไม่มีนะคะมันละลายหมดเลยนะคะอันนี้จะเรียกว่า น้ำตาลจะเป็นตัวละลายน้ำเป็นตัวทำละลาย นะคะ สารเนื้อเดียวนะน้ำตาลนะคะกับน้ำใครตอบถูกติ๊กถูกเลย ต่อไปนะคะแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์มีสีทำไมคะสีฟ้านะคะที่ครูเลือกใช้แอลกอฮอล์สีฟ้าเพราะอะไรเพราะมันมองเห็นชัดนะคะถ้าใช้แอลกอฮอล์ที่เป็นเมทานอลหรือเอทานอลอาจจะมองเห็นไม่ชัดเท่าอันนี้นะคะแอลกอฮอล์ตัวนี้นะคะ แอลกอฮอล์ตัวนี้นะคะมีสีฟ้าบวกกับน้ำก็ยังได้เป็นแอลกอฮอล์เหมือนเดิมทุกอย่างคือมันเป็นแอลกอฮอล์เหมือนเดิมเลยน้ำเป็นตัวทำละลายแอลกอฮอล์ถูกละลาย พอละลายแล้วมันก็ยังได้เป็นแอลกอฮอล์เหมือนเดิมนะคะแอลกอฮอล์เหมือนเดิมนะเห็นไหมคะ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ แค่ ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์จะทำไมคะลดลงจากที่คุณบอกว่าแอลกอฮอล์ 70% 75% ถ้าสมมุติว่าคนเอาแอลกอฮอล์ 90% มาแล้วผสมน้ำขึ้นไปในอัตราส่วน1ต่อ1ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ก็จะลดไป 50 อย่างเช่นเอามา 90 อาจจะลดลงถ้าเกิดผสมน้ำเท่ากับจำนวนแอลกอฮอล์เท่ากันแอลกอฮอล์50 มิลลิลิตรผสมน้ำกับ50 มิลลิลิตรความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ 90% มันจะลดลงเหลือแค่ 45% อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมคะแต่มันก็ยังเป็นแอลกอฮอล์เหมือนเดิมแค่ความเข้มข้นทำไมคะต่างกันแค่นั้นเองอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เรียกว่าการละลายที่มีสารตั้งแต่2ตัวขึ้นไปนะคะมาผสมกันรวมกันนะคะจะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าตัวทำละลายอีกตัวหนึ่งจะเรียกว่าตัวถูกละลายเพราะฉะนั้นการทดลองนี้นะคะ แป้งมันจะเป็นสารเนื้อผสม นะคะน้ำมันเป็นสารเนื้อผสม น้ำตาลเป็นสารเนื้อเดียว และแอลกอฮอล์เป็นสารเนื้อเดี่ยวนะคะมันผสมลงกันโดยที่ไม่แบ่งแยกชั้นอะไรใดๆเลยใช่ไหมคะนี่คือ ส่วนของการละลายสำหรับวันนี้นะคะส่วนงาน งานสำหรับ KruFon ไม่ยากค่ะ ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดหรือแผนผังมโนทัศน์ในหนังสือวิทยาศาสตร์ป .5 หน้า 100 ลอกมาเลย หรือใครจะออกแบบใหม่ก็ได้นะคะ ถ้ามีเวลา แต่ถ้าบอกว่าโอ๊ยหนูทำงานเยอะแล้วอะไรแล้วก็ไม่เป็นไร นะคะ ลอกมาเลย แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็นคะแนนนะคะ อันนี้ต้อง 10 คะแนนนะทำให้ดีนะคะ นี่คือ 10 คะแนนนะคะ ส่วนสมุดเดี๋ยวครูมีคะแนนให้ต่างหากก็จะมีคะแนนอีกช่องหนึ่งที่ว่างอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บสมุดกันทีหลัง ใครที่ไม่ได้ทำลงไปคะแนนก็จะลดหลั่นลงไปนะจ๊ะ เอาตามนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ จบแล้วการละลายนะคะ ใครไม่เข้าใจนะคะ เปิดคลิปทบทวนย้อนหลังได้เนาะ ทบทวนดูไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เข้าใจหรือจะเปิดหนังสืออ่านก็ได้ แต่หนังสือจะมีเนื้อหาอยู่ประมาณแค่2หน้านะคะสำหรับเรื่องของการละลายนะคะ คำถามชวนคิดทำไมทะเล นะคะ ทะเลถึงมีรสชาติเค็ม เราเรียนเรื่องการละลายแล้วทำไมทะเลถึงมีรสชาติเค็ม อันนี้เอาให้คิดนะคะ ถ้าคิดออกหรือไม่ออกไม่รู้ในหนังสือมีคำตอบแน่นอนนะคะ หนังสือวิทยาศาสตร์นะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเกิดคิดไม่ออกคิดแล้วคิดว่าไม่รู้หรือรู้แล้ว นะคะ ก็ลองไปหาคำตอบในหนังสือวิทยาศาสตร์ดูนะคะ มันมีคำตอบให้นักเรียนแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่เด็กๆนะคะ สู้ๆนะคะ เรื่องตอนนี้